นะครับวันพุธที่15นะครับมารีดน้ำเชื้อนะครับเจ้า แสนเหลี่ยมนะครับแสนเหลี่ยมที่เคยติดชนที่ 17M นะครับพม่าชนไทยที่ครบเครื่องหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวมาฉีดไก่สาวนะครับที่ ส่งลูกค้าวันนี้นะครับครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งที่3นะครับขั้นต่ำ3ครั้งเราถึงจะจัดส่งให้นะครับแล้วก็ไก่สาวนะครับที่ลงอยู่ในไลน์แอดนะครับ นี่นะครับสอนรามนะครับลูกสาวสอนรามนะครับสอนรามก็ นำเข้ามา 450,000นะครับกำลัง จะได้การทำการแสดงแล้วนะครับสอนราม แสงก้นชามะนาวนี่งามๆเลยนะครับแสงก้นทองดำลูกชิดเยียดำนะครับนี้จะผสมแสนเหลี่ยม นะครับแสงก้นเทาแสงคมนะครับ แสงก้นแดงหล่อมหานครเยียพรสวรรค์มีเธอปอกแดง นี่สวยจัดนะครับ สามก๊กทองดำ แสงก้นเทาแสงคมเยียมดำไม่แก่นะครับ แสงก้นทองดำ นะครับ นี่สารประโบไข่2ใบแล้วนะครับนี่แสงก้นแดงหล่อนี่ไข่1ใบแล้ว นะครับ สอนรามชามะนาวนี่ นะครับอันนี้ของคุณสุชาตินะครับแสงก้นเยียเบิร์ดมหานครนะครับ ตัวนี้จะส่งให้วันนี้นะครับตัวนี้โอ้โหกี่ใบแล้วนะ5ใบนะครับเกินคุ้มนะครับสอนรามชามะนาวนี่ สอนรามแสงก้นนี่ก็2ใบนะครับแสงก้นชามะนาวนี่4ใบ สมพงษ์นะครับสมพงษ์กล้าตัวชนะสนามโจ้เนินทรายนะครับสอนรามนี่2ใบ ของพี่นิดหน่อยนะครับของพี่นิดหน่อยนี่ก็1ใบนะครับ สมพงษ์นะครับทองดำนะครับ นี่นะครับฮัลโหล เนี่ยทำคลิปอยู่ทำคลิปรีดน้ำเชื้อ ได้ โอเค นะครับ ได้ นะครับสอนรามชามะนาวนะครับก็นะครับใครอยากได้ไก่สาวนะครับที่ฉีดน้ำเชื้อพ่อตัวดังนะครับทั้งแสนเหลี่ยมนะครับ เจ้าสารฝันนะครับก็เข้าไปเลือกในไลน์แอดนะครับ @383UTCWD ขอบคุณครับ